คนจังนั่นละกะไรดับสันสันดับศาสตร์โลกสู่โลกาวงการบินเมืองหลวงแน่นอนเด้อเจ้าพระองค์เน่าในทบคันทอนตาประเพศนางมายาแมงงอตะกุลสันซ้ำสงเสนนันนาโซโตมาดมงเก่งก็ตะนอมหากสมบูรณ์มาถึงเลิกย้ำตามต้องนางมายาลงงองปางทองเฝ้าฟังลานันนานันนานันนาลานันนานันนานันนาลาสุดโทนาใจจะขึ้นบ้านพระตะกุลจัดให้มีพี่เลี้ยงพร้อมพวกศาสนมจัดหล่อต้องเตรียมโลดมันมุงแม่มุงเสกลับขึ้นไปบาตะกุลดื่มของเมียพ่อไปถึงกลางทางลาวางกรุงราชคฤห์กับกาเบียนต่อเกิดสถานเมืองของมังที่นั่นเป็นที่ยังแต่ประสบพระโคดมแต่นั่นเป็นที่ยังแต่ประสบพระโคดมแต่ละปฐมบุญเหตุก่อนกับปฐมพูนเทบันดาบดลไหนนางบายาประสวนขอดจับกิ้งหั่งหยอดดอดดองไม่ระวังภายน้อยนันนาหนึ่งพุทธิราชไทยพ้นจากพระคันทอนพระก่อโคจรโยกยางไปเจ็ดเก้ามีพระสุรเสียงก่อละว่าจากคำเพียง นันนานันนานันนา นันนานันนานันนาเฮานันนานี่เลิศโลกแล้วผลเปลี่ยนบารมีสือละว่าตายเกิดนิชาราชาติเฮาตรัสหมอเราวิบลเวียนมาชาติเดียวข้าวนี้เป็นที่อัศจรรย์แท้กลุ่มมั่นโพธิราชแต่พอออกคนทรจาได้วางไว้การนันนาที่ยกยังได้เจ็ดบาทบาทาเป็นบรรหาวันนึกแผ่นโพธิญาณลำเจ็ดหนาก้อนทำใบพระองค์เจ้าเทพโพธเข้าเทพเป็นพระเจ้าอเลอลำเลื่อนคนต่อนันนาต่อแต่นันละเจ้าองค์ท่านโพธิสัตว์ต่อแต่นันละเจ้าองค์ท่านสิทธัตถะ เอาว่านี่พ่อปาตำเป็นโพดก้อนกับปฐมบุญเทบันดาบดลในนางพยาประชวนคอดจับจิ้งงังหยอดดอดดองไม่ระวังไผ่หน่อยนันนาหนึ่งพุทธิราชไทยพลจับกันทอนพระก่อโคจรโยกยางไปเกตกาวมีพระสุรเสียงคอรว่าจากำเพ่งเงานันนานันนานันนาเอานันนานันนานันนาเอานันนานี่เลิศโลกแล้วปนเปลี่ยนบ่มีซื้อละว่าตายเกิดนิชาราชาติเฮาตรัสหมอเราวิวนเวียนมาชาติเดียวข้าวนี้เป็นที่อัศจรรย์แต่กลุ่มมั่นโพธิราชแต่พอออกปนตรจาไรว่องไว้การนันนาที่ยกยังได้เกตบาทบาท่าเป็นบรรณาควันหนึ่งแผ่นโพธิญาณลำเกตนาควันทำใบพระองค์เจ้าเทโปดเข้าเทเป็นพระเจ้าเลอลำเลื่อนคนต่อนันละแต่นันละเจ้าตนลาดสุดโทจะได้เชิญมายาโสปางวังกวงหอมดังสิทธานอยละบางอ่อนลูกอ่อนหักเสมอเหตุเหนื่อยตาไทยพอตนจัดนันลาจัดได้มีปีเลี้ยงพร้อมพวกศาสนมจัดหล่อท้องเทียมโลละมันมุงแพ้มุงเสกลับขึ้นไปบัตรกุลดื่มของเมียพอไปถึงกลางทางลาวางกรุงราชคฤห์กับกาบินต่อเกิดสถานเบื้องต้องต่อนั่นละแต่นั่นละเจ้าตนลาสุดโทแพทย์ถนอมมาเกิงถาสองกำบ่ทันดุนนั่นสัมมันดาตายจากประสูติได้เกตบันเลยสัมวันคตเมียนเมียฟ้าก็พระองค์ต่อแต่นั่นละเจ้าตนลาสุดโทเอากับนางโคตมีให้มาเป็นมันดาแม่แพทย์ถนอมตุ้มจัดเป็นซุ้มสาวหน่อยนาลีสิสงาหานันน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 าหานันหลับผู้สาวนอนนมาให้สมบูรณ์ เอาเจ้าเจ้าเจ้าหานันนาแต่ลูกโสภามานันหลับบำเลิกตาตอนเสียให้ต้นดินบ่นันดังบัดเนี่ย เอ๊ะสะพ่อถอมือล้นหลงเนาะบัดใด บำเลิศสีถาดนอนพ่อให้สนบานเพื่อเราพ่อให้ออกบ้านที่ไปบวชบ้านประชาพ่อพันษาสีผูจึงขอนางพิมพาให้มาเป็นมเหสีขอกอกบินกวงสับทั้งปวงยอให้พระบิดาอภิเษกวงกรรมเบลพัดกว่าพระองค์เกินที่ของนี้นันนานีบวกพี่น้องไทยเหตุโพธิสัตว์ยังรับตัดเป็นพระน้องบารมีซ้ำพากันจำเบาไว้ท่านองค์สีถาดบ่ตัดขาดนรไปนาแห่งงาม เจ้าหลงห่านที่พอเจ้าจังหลงไปอยู่ใต้ ถ้าเกาผู้ชายมันคืออยู่สูงสูงพี่สันดอก เอาอันนี้พ่อลัดดาบ่ตัดกาดก็ระไปนาแห่งหนาพ่อลันนาพ่อเมื่อสุริโยแผ่บรงเลี้ยงเสกอนสุริโยเงียบจดเสวยเขาเล่านอนเมฆนันนาคันเมฆต่างก่อนล้มมาช่วยปาดล้มละมาเสยพันพัดปากกระแสแว่เบิงดาวสร้างเงยงาเกินพังอีสานเน็ตหน่อยพิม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 มานันนั่งละกะลับแต่ตะหวนหน่อยลูกรุ่นเหตุไปมานานตาไหลออกกัวระเพียรห้องลาหุนหัวใจหมุนปัดดกกระแลมตั้งกงรอโอ้ยมานันนาลูต้นเดนอแต่ละหุ่นนอนนอนหงายเตรียมเมียเจ้าละเป็นกรรมพระบิดาเลี้ยงหางอีอีกกับเนี้ยมูนี่ว่าหูเลี้ยงเลี้ยงสาย่างกลับไปกลับมาดับเอาสิเป็นมาอันหน้ามามองหน้าเพียงพากับลูกมันนั่นละจังลูกโกงหบารังของทอปางโอ้ยนานาทั้งจิตเห็นข้างหน้าอนาคตสิมาถึงหวังอยากเป็นโพธิญาณสัตราลงสางตกลงใจไปหน้าบาปชาบนฟังสั่งนันนานันนานันนาสั่งนันนานันนานันนาสั่งนันนักอะไรฉันนางมาขาดจังอาจารย์เอาบอกแหงมาสุกแตงดีดาโกพระองค์เตรียมตัวโยนลงปางโดยด่วนคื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 นนั่นล่ะแม่นยังอีกอยู่พุ่นเป็นไดหลายบ่ ทำกันนี่เตี่ยเขาก็ท่อนใช้กันให้มันเลี้ยวซะเปียงแม่นาง เกิดนั่นละก็ชี้หลังมาแกว่าทางเฮาแหบแหมทางนั่นละก็หัวโอสิแตกมากระเรงอนทางหลังประตูวังเคยปิดเปิดเลยวันนั้นส่วนไหนฉันกลับมาละเจียมมาลิ้ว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 ลีที่ตามบันเทิบกับส้มแขกยังขึ้นมานั่นนะมาละกะแลนดิวลิ้วก็ทนันในวังบ่มีเลยเสียงดังเทวดาโบรนไว้มีละตะลมผ่านไม่มาไรบานเป็นยมสมนั่นนานั่นนานั่นนาสมนั่นนานั่นนานั่นนาสมมาลาดอกบาราบานหอยฟองใสดึกสักสจานีหามไปย่างดึกสักสจานีหามไปย่างจันนี้ข้างหาผัวประดังตัวไก่สู้มีทั้งนกเขาตัวละคันกูเงียกูนกอีโจสละหอยอีร้อยเสียงนั่นนาคันเสียงนกนอจอดแจดในฝนเสียงนกนอจอดแจดในฝนบดขันเขาสว่างมาจนแก้มพระก่อแง่งไปนามมโนมาเทียมทาเลี้ยวจับจับได้ผ่านอกกูนคิวว่าหม เหลือง แล้วจึงตัดออกเกี่ยงกระทั่งเราโกนผมกติกามหาพรหม เราประทานยังบาป พ่อแต่บันประชาแล้วอันแวววาวนอกข่าวเอิน แล้วจึงเอินสั่งมากะทั้งนากะนอฉันว่าฉัน ขอให้สองเจ้านั้นกะกับตาวพาลาไปบอกนางพิม พายาสนานเดี๋ยวนี้ยังมาพาชี้ให้นายฉันเอ้ยดินดัน ดัน ส่วนนายฉันนางมาส่วนนายฉันนางมาทั้งสะอื่นว่าอังสวงมากะเลนกวงกวง มากะเลนกวงกวงเกือบแม่นทางสลบถึงกลางทางมาเลยติวทบหัวชีวังตายจอยมากะว้อยว้อยขึ้นโอ้ดาวว่าดึงกันเมืองมิง นายจันในแจกเก่งทั้งสะอื่นว่าอ่อนแหงต่อแต่นั้น แจกน้ำแดงโลติบาทเนี่ย เบาหวานขึ้นติบาทเนี่ย โอ้ย เอากินไป ต่อจากนั้นไปบอกแม่พิมพานั่งกระยมมาเอากลางสวงข้าแขนว่าพระองค์เอ้ย พระองค์เจ้าสิไลห้ามห่างห้ามปางสั่งบ่สั่งเนหนอ บาดว่าไม่ใหญ่ลมมันยังเอินว่าสั่งตอง ตกลงนางก็ มอเจิญเธอน้อมือเฉยสีทธะเลยหนีจากปางวังกวงนางตึกดวงดูแล้วไปตะแหลงแกงข่าวก่อนนะไปบอกพระพ่อเจ้าทั้งสะอื่นว่าอ่อนเฮงว่าพ่อเอ้ยพ่อพ่อเอ้ยองค์เอกต้นหน่อยนอสีสถาเพิ่นได้ไล่ลาปางกระจากเฮาไปแล้วบ่หวังขึ้นมาแล้วท่านหัวปางก็คือ เก่า ส่วนว่าลูกคันแหล่เต้า เพิ่นวางเทียมบ่หวังเอา ดอกเด้อคน เฮ้ยเออ ย โอ้เจ้าพี่ศรีสถาพี่มาไลลาลาจากน้องไป อยู่ในนอ ลูกลาหุ่นน้องพิมพายังเฝ้า รอน้ำตาครอรอพี่มาอยู่เวียง วัง โอ้ แม่พิมพามานั่งโศกฟังเสียงลูกมากล่าวขาน วานถามหา องค์พระราชบิดาอยู่ไหน ไม่เห็นมา แม่พิมพาแทบสลบซบหล่น ปาน ลาหุ่นเอ๋ยเอ้ยลาอย่าถามมาเจ้าหลายเถื่อแม่ก็ยังบ่ฮู้พระองค์เจ้า เพิ่นอยู่ใส ดอกคำแพงน้อง เฮ้ยโอ้ ยน้อม สาธุไปเหงา เอาน้อยมาเหงาต่อ น้อยน้อยเอาน้อยสองน้อยนี่ละ
สอยสอยเท่าบ้านเพิ่นมาคือเท่าบ้านตัวเท่าบ้านตัวว่าจักธรรมะธรรมโมบัดเท่าบ้านเพิ่นสมาล่ำแสบล่ำนัวแถมบ่ต้องใส่ผงสูตรกะแสบแสบ
บ้าแม่นวลเอ้ยก็มันสิบ่คือกันเนี่ยผู้เฒ่ามันอยู่คนละบ้านพอจัน มันอยู่คนละบ้าน มันอยู่คนละหมองเท่านึงเป็นกีที เท่านึงมันเท่ามักได้ ว่าจะได้บ่ได้ขี่หมาว่า คนบ่คือกันดี แล้วว่าเพิ่นสอยมันถึงแล้วว่าบ่คือกันพะนะแม่นี่หลีล่ะเอาต่อ
แล้วแม่นเอาไปไว้ใส่แม่นางบางผู้เนี่ยมาโดนจูดแท้
มันใส่กุญแจไว้อยู่เพราะท่านในล็อกปลดล็อก คันได้สิ้นเสียงสัญญาณจังสิไปได้
เพิ่นไปบ่ท่านไปซื้อทีละ ปี <laughs> ตีหาจังสิจูดพนา เฮ้อมันเขอะเฮ้อมันขาดลานแล้วเหือบังผู้ซุ่มนี่แม่เนาะ เจ๊กกับบ่ฮู้จักว่าหมอลำสิลงยามใดติโอ้ยนอเจ๊กนี่มืออื่นเศร้าข่อยสิพาพ่อใหญ่หลัดไปงัดดากมันอยู่
อันบ่มีอันบังผู้ ห้าเพิ่นเอาอื่นมาจุดนี่ <laughs> ไป เอาอันนี้ล่ะค่ะเบ้าซ้ำนี่สากอนนอนตาเบ้าซ้ำนี่สากอนนอนตาเอาลันนอสัทธาว่ากันฉันนั่นหันมาเบ้านำกันบ้านไม่หันมาเบ้านำกันบ้านไม่เช่าไทยพินน้องฟังบาลาบอนเอินโอ้ยนั่นนา นั่นแล้วข้าวนั่นแล้วละพระพุทธท่านเจ้าเทศโปรดมารดาขึ้นไปจำพรรษาอยู่ระบะเริงกวงไตมาจบกบตวน3 เดือนแล้วตาวปุงบุญเทมพันเจ้าละมาหุ่มแห่เห็นพ่อนั้นแล้วฝูงบุญเทมพันเจ้าละมาหุ่มสัวแซวว่าพระองค์นินแล้วสิ้นกลับจากเมื่อสวรรค์ว่าละหละคอยฟังนั่งรอทางเพื่อนว่าพระองค์สิ้นขึ้นกลับขึ้นเหลือบ่โมกขันลานั่งจ่อใจจ่อมอมไว้ตองนานนาไปดูไอ้ได้ ไอ้ได้ ไอ้ได้ที่ประหยัดอุทยานเขาสากัลมานัง มานั้นว่างามเลือนลำถึงอยากไปเห็นกำเชตพลวัดใหญ่วัดดีเพิ่นเก้าไว้1,060,000เสาวอนนานาพระพุทธตันเจ้าเนาอยู่นิรพานบนละพระพุทธตันเจ้า บนละ เอาไปยังคือพากันหลงเบิดทุกคน
บ่พ่อใหญ่หลัดเราห่วงหมอลำอุบล ใส่เสียมากะเลี้ยงมาสั่นว่าห่มผ้าขาวมาสั่นพ่อใหญ่หลัดว่าโอ้ยกล้วยซุ่มนี่มันบ่ดื้อดอกเอาไว้วันไหนก็ได้
นี่ล่ะเพิ่นว่าซอยซอยของกินของกินน้ำมันดนละมันเน่าตลาขันบ่กินเด้อของเก่าขันบ่เรามันลืมได้ มิฉะนั้นความหลงความลืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> อันนี้ก็ว่าสอยนะจ๊ะแจ่มแจ่มให้ข่อยยาวน้ำในเด้อล่ะเด้อจังหน่อยเด้อข่อยยาวอีแม่ฟังเจ้าก่อนนี่เด้อจ้า
อ่ะ คือแม่นข่อยกังวลน้ำมากันนี่ติเหรอ ข่อยย่านมันเบิดก่อน เอาอันนี้เพราะนั้นแล้วข้าวนั้นหนาพระพุทธเจ้าอมท่านเจ้าประเทศบทมันดาขึ้นไปจำพันษาอยู่ดาวดึงกวงไตมาโจบควบทวน3 เดือนแล้วตาฟุ้งมุนเทมท่านเจ้าดามาหุ่มสัวแซวว่าพระองค์นินแล้วสินกับจากเมื่อสวรรค์ลาอละหันค่อยฟังนางรอทางพื้นพระองค์สินขึ้นกลับขึ้นเหลือบ่โมคคลามนางโจใจโจบำบายตรงนานาไปดูให้ได้ที่ป่าอุทยานเขาสากันมันนั่นวางามเหลือลำเฮิงอยากไป เห็นกำเจ้าตัวพ้นวัดใหญ่วัดนั่นแล้วนี่เพิ่นเก้าไว้พันหงหมื่นเสาบอนนันนาพระพุทธเจ้ากัดเจ้าเข้าสู่นิรพานมันไปจำพันษาอยู่ดาวดึงกวงไปมาโจบควบถ่วนสามแล้วแล้วตาพุงมุนเทมผ่านเจ้าละมาหุ่มแห่เห็นพ่อนั่นแล้วตาอินท่าเจ้ากับจากสนามโลบเลยสั่งเบนฉันยันหนึ่งหลังเอาไว้เดชยันหลังนี่อินท่าเนาอยู่มีนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อมีนั่นเด้อหอดก็เสียเขาเฮงจำไว้เจอเอาแต่ละเฮงมีเลียนยอดเกียรติหอแต่ละหออปสรเจ็ดนางอยู่เราในหันใบนั่นเดียวสัมพันธ์ทางด้านกามอารมณ์สมซื่นสมซื่นสมซื่น จงไว้ให้ลูกแน่ เอานั่นแล้วผู้มีบุญสิ่งขึ้นไปพุ่นจังเอละพระองค์เราเรื่องนี้ให้พวกกลาฟังบ้ามนั่นหนาสลมนั่นลี่เหมือนกือกองลาดล้วนแต่เป็นนางฟ้าเทวดางามเยียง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 งามทุกเสียงทุกสิ่งล้วนที่ปล่อยต่อยไปแม่เที่ยวชมน้ำพันเทมดันเจ้าดูปราสาทเมืองงามเวสสุวรรณติดตามหนึ่งองค์ไปด้วยฝูงนางบำเลอเจ้าอินทาแตกตึงลังนั่นแหละก็หอเวิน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  เวินเวลากลัวยานสันสายพ่อนั่นหลาแต่มองเห็นเจ้าองค์โมคคลาลุกหน้านี้นี่ละแม่เอาไว้ว่า ไม่ว่าพ้องไอเทิงยานพระอินทามเลยตั้งตัดส้มปราสาทนาเส้นส้มแท้แท้เมืองนี้ตั้งเขาโมคลามจึงเอาตัดต่อปงอินทานั่นแล้วเป็นดินเมื่อมนุษย์โลกคนภายใต้ไผ่นั่นหนามาเห็นคงย่องเลือสาเซงซา เซงซา เซงซาว่านั่นแล้วสถานถิ่นนี้ถิ่นนี้คือดำดสบาละพ่อนั่นแหละแต่ว่าซ้ำนั้นสั้นนั่นลูกโมคลาลุกหน้านี้นี่แหละแม่ละใบมา ไม่ว่าพ้องไอเทิงยานพระอินทามเลยต้านตัดส้มปราสาทนาเส้นส้มแท้แท้เมืองนี้ตั้งเขาโมคลาจึงเบาตัดตอบองอินถ้าเป็นอินเมื่อมนุษย์โลกคนภายใต้ไผ่นั่นแล้วมาเห็นคงย่องลือสาเซงซาเซงซา